ฝันเห็นกา ฝันเห็นอีกา หมายความว่าอะไร ภาพรวมความฝัน กาหรืออีกา ในความเชื่อไทย ถือเป็นสัญลักษณ์ของความลับ เคราะห์ หรือข่าวร้าย โดยเฉพาะถ้าในฝันเห็นกา ส่งเสียงร้อง บินวน หรือเกาะอยู่ใกล้ตัว อาจสื่อถึงเหตุการณ์บางอย่างที่คุณควรระวัง ฝันเห็นกาเกาะต้นไม้หรือหลังคา อาจมีข่าวจากคนไกล หรือข่าวที่ไม่คาดคิด บางครั้งเป็นเรื่องเศร้า ฝันเห็นอีกาบินวนอยู่เหนือศีรษะ เป็นลางเตือนภัย เช่น คนใกล้ตัวมีปัญหาสุขภาพ หรือมีความขัดแย้งภายใน ฝันว่าถูกกาไล่ กาบินเข้าหา อาจมีคนคิดไม่ดี พูดจาว่าร้าย หรือแทงข้างหลัง ฝันว่าไล่กาหรือทำร้ายอีกา แปลว่า คุณจะสามารถเอาชนะปัญหา หรือคนที่ไม่หวังดีกับคุณได้ แม้การในฝันจะดูเป็นลางร้าย แต่ก็อาจหมายถึงการเปิดเผยความลับบางอย่าง การเตือนสติ หรือการสิ้นสุดของสิ่งไม่ดี เพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น เลขเด็ด เลขนำโชคจากความฝันเห็นกา เลขเด่น สี่ เก้า เจ็ด เลขชุดที่น่าสนใจ สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ เก้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า